สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในศาลเจ้าพ่อทัพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พาคุณผู้ชมมากราบสักการะขอพรเจ้าพ่อทัพไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ และพาคุณผู้ชมมาทำบุญแก้ปีชงค่ะ ปีนี้ปีชงก็คือปีขานปีกุลปีวอกและปีมะเสงค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลานี้เรากำลังถ่ายทำอยู่ ที่ศาลเจ้าพ่อทัพนะครับศาลเจ้าพ่อทัพนั้นตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับ คืออย่างนี้ที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยเวลานี้คือเราเริ่มทำปีชงตั้งแต่ปีใหม่มาถึงปัจจุบันแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับลองมาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพ ท่านจะทราบดีว่าทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ย ในประเทศไทยมีอยู่ที่เดียวครับ จริงๆนะครับมีอยู่ที่เดียว นะครับ ที่อื่นทำไม่ได้ครับเพราะทำได้เฉพาะที่นี่ที่เดียวเพราะว่าที่นี่จะต้องส่งเจ้าหน้าที่ พิธีกรเนี่ยไปเรียนจากประเทศจีนนะครับ ทำให้มันถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆแล้ว ผมก็กราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมไทยทีวีช่อง 5 รายการคิดดีแลนด์เนี่ยในทุกวันเสาร์นะฮะตอนเช้าเวลาตี 5ถึงตี 5:30ทุกๆวันเสาร์ฮะเราจะมีรายการถ่ายทำจากศาลเจ้าพ่อทัพ ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นมันก็คือที่เวลานี้ท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านที่เห็นเนี่ยก็คือ 80-90% ที่มาทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพเพราะศาลเจ้าพ่อทัพทำปีชงเนี่ย ท่านพิสูจน์ได้ท่านเชื่อไหมครับท่านพิสูจน์ได้จริงๆ ท่านก่อนทำกับหลังทำเนี่ยจิตใจท่านจะเปลี่ยนแปลงไปทันทีนะครับท่านพิสูจน์ได้ที่ผมว่าพิสูจน์ได้เนี่ยก็เพราะว่าจิตใจท่านเปลี่ยนแปลงจากท่านมีความทุกข์ท่านจะมีความสุข ผมขอรับรองว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าท่านมีปีชงในปีนี้เนี่ย ท่านมาทำปีชงแล้วท่านจะทราบดีว่าที่ผมกล่าวว่าในประเทศไทยมีอยู่ที่เดียวเวลานี้ที่ทำปีชงที่ไม่เหมือนที่อื่นทั่วประเทศไม่มีครับมีเฉพาะศาลเจ้าพ่อทัพ และศาลเจ้าพ่อทัพก็ไม่ไกลครับอยู่ที่ ตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการมาใกล้นิดเดียวครับถ้าท่านมาจากกรุงเทพมหานครท่านใช้สี่แยกบางนาเป็นหลักแล้วท่านก็วิ่งตรงมาประมาณ5 กิโล แล้วท่านจะขึ้นสะพานนะครับท่านไปยูเทิร์นที่ใต้สะพาน แล้วก็เลี้ยวซ้ายตามถนนมา ประมาณ300 เมตรท่านก็จะมองเห็นศาลเจ้าพ่อทัพเพราะศาลเจ้าพ่อทัพจะทำปีชงที่ผมกล่าวว่า ที่อื่นไม่ได้ทำไม่เหมือนกับศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยคือจุดสำคัญที่สุดท่านมาทำเนี่ย ท่านจะต้องมาลงทะเบียนก่อนนะฮะไม่ใช่อยู่ดีๆท่านไปทำเองได้ เหมือนกับที่อื่นไม่ใช่นะครับที่นี่ต้องมาลงทะเบียนก่อนว่าข้าพเจ้าเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ อีกตอนเวลาเข้าพิธีทำเนี่ยจะมีพิธีกร กล่าวให้ท่านกล่าวตามแล้วก็ท่านต้องคุกเข่าลงไปอ่านให้ไทยซวยเอียรับทราบว่า เวลานี้ข้าพเจ้าชื่ออะไรเนี่ยนามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่มาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพเพื่อไปแจ้งให้ ไทยซวยเอียรับทราบขึ้นไปที่เบื้องบนให้รับทราบว่าท่านมาทำปีชงก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมไทยทีวีช่อง 5 อยู่ในปัจจุบันนะครับ การที่จะออก ไทยทีวีช่อง 5 เนี่ยก็เวลานะฮะก็ตี 5ถึงตี 5:30ของวันเสาร์ทุกๆวันเสาร์นะฮะตี 5ถึงตี 5:30เนี่ยจะมีรายการ ของเจ้าพ่อทัพออกในรายการนี้ตลอดไปนะฮะตลอดอีกหลายเดือนด้วยกันนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้าอีกสักครู่หนึ่งคือยังไงที่ผมบอกว่าทำปีชงเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นมีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาท่านไปชมว่าจริงๆที่ทำปีชงไม่เหมือนเนี่ยเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายทำการทำปีชงเข้าพิธีการมีพิธีกรกล่าวให้ท่านกล่าวตามเนี่ยทำยังไงนะครับถึงจะบอกว่าที่อื่นไม่มีมีเฉพาะที่ศาลเจ้าพ่อทัพที่เดียวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชม
ยกเทียนแล้วว่าตามค่ะยกเทียนขึ้นว่าตามนะคะ เทพไทยสวยเอีย ขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวายสามครั้งค่ะและยื่นแขนวางเทียนด้านในเลยจ้าส่งเข้ามาค่ะ ยกผลไม้แล้วว่าตาม ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆถวายสามครั้งระหว่างข้างใน ยกเงินทองพร้อมกระดาษแดง ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ถวายสามครั้งระหว่างที่เดิม ดึงกระดาษสีชมพูนะคะแล้วถอยหลังคุกเข่าอ่านค่ะ อ่านเริ่มต้นจากชื่อของเราก่อนนะจ๊ะตอนท้ายขอกราบอัญเชิญองค์เทพไทยสุยเอียค่ะ ดูวิธีปั่นของเรานะคะใช้มือเดียวค่ะ ตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้า12 ครั้งค่ะเริ่มเลยค่ะ ปัดสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล หรือโรคภัยไข้เจ็บใดๆปัดออกไปให้หมดจากตัวเรา12 ครั้งค่ะคุ้มครองเราทั้งปีค่ะ พบระหว่างที่เดิม ยกกาธงทองของเราขึ้นมานะคะเพื่อเราจะขอโชคลาภเงินทองจากองค์ท่านค่ะ ใช้สองมือนะคะสองมือ สามครั้งค่ะเทพไทยสวยเอียขอโชคลาภเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองครบสามครั้งระหว่างที่เดิม ยกผลไม้ เทพไทยสวยเอีย ขอลาผลไม้ไปทาน ขอให้ท่านคุ้มครอง ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆให้มีหน้าที่การงาน การเงิน เจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองค่ะขอพรเพิ่มได้เลยนะจ๊ะอยากได้อะไรเพิ่มเติมขอได้ค่ะ ขอเสร็จแล้วยกมา3 ครั้งค่ะเอาผลไม้กลับบ้านไปทานกระดาษที่เราทำพิธีทั้งหมดนะจ๊ะออกประตูด้านนี้ค่ะขวามือมีเตาเผาค่ะ เผาเสร็จแล้วกลับเข้ามาข้างในอีกรอบหนึ่งนะคะมาตีกลองตีระฆังด้านในจ้า ขอพรเจ้าพ่อทัพอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะเชิญเลยค่ะโชคดีทุกท่านค่ะ
คือผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมรายการ คิดดีแลนด์ ไทยทีวีช่อง 5 ทุกวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ของรายการถ่ายทำจากศาลเจ้าพ่อทัพนะครับ คือผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือมีองค์เจ้าพ่อทัพ ที่ข้าพเจ้ากำลังถ่ายทำอยู่ในปัจจุบันพร้อมทั้งองค์หลวงปู่ทวดที่ว่าใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกพร้อมทั้งหลวงพ่อทันใจเทพทันใจ พระพุทธรูป ที่ศาลาเก้าวัดที่พระดังๆอยู่ในศาลาเก้าวัดทั้งหมดนะครับก็อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้ท่านผู้ชม ไทยทีวีช่อง 5 รายการคิดดีแลนด์เนี่ยจงประสบจากความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความปรารถนาตลอดปี 2565 ตลอดไปครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะทำบุญแก้ปีชง สามารถมาได้ที่ศาลเจ้าพ่อทับอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้ทุกวันนะคะ ที่นี่เปิดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ มากราบขอพรหลวงปู่ทวด มาไหว้ขอพรเจ้าพ่อทับเทพทันใจหลวงพ่อทันใจ และมากราบสักการะขอพรพระพุทธรูป 9 วัดดังแห่งประเทศไทยที่ได้อัญเชิญมาไว้ที่ศาลเจ้าพ่อทับแห่งนี้ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมกดติดตามค่ะ